จับตาถนนพระรามสองให้ดีนะครับ เพราะนี่คือประตูสู่ภาคใต้นะ ภายหลังนี่นะฮะโครงการยักษ์ใหญ่ big project ของทางภาครัฐเนี่ยลงใต้ค่อนข้างเยอะ ทางดงทางด่วนทางพิเศษมอเตอร์เวย์นะครับรวมถึงถนนเส้นนี้เนี่ยมี landlord มีเจ้าสัวเพียบอีกด้วย หรือว่าในอนาคตภาคใต้ไทยเราจะบูมอย่างหนัก เราจะไปพัฒนาภาคใต้กัน เดี๋ยวคิดที่เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่เพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปจะชวนคุยเรื่องของถนนเส้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นถนนในตำนานก็ว่าได้นั่นคือตัวพระรามสองนั่นเองครับต้องบอกก่อนว่าภาพจำของใครหลายคนสำหรับตัวพระรามสองเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีนักนะครับจะขึ้นชื่อเรื่องของการสร้างแบบเป็นชาติกว่าแล้วเนี่ยนะฮะสร้างกี่ชาติเจ็ดชั่วโคตรอะไรก็ไม่เสร็จสักทีตามสื่อต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่าพระรามสองเส้นนี้นี่นะฮะก่อสร้างมากว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยยังไม่เสร็จเลยครับต้องบอกก่อนว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับที่ประชาชนจากทั้งฝั่งธนจากทั้งฝั่งของพระนครเนี่ยนะครับเดินทางลงสู่ภาคใต้ครับแต่ละวันเนี่ยมีรถวิ่งไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อวันเลยนะฮะเรียกว่าหนาแน่นมากๆครับบอกตรงๆเลยถ้ามีเทศกาลอะไรต่างๆนานเส้นนี้เนี่ยติดแงกครับซึ่งรถหนาแน่นเนี่ยไม่พอเนี่ยจะมีการสร้างถนนหนทางอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับมันก็ทำให้ถนนเนี่ยยิ่งติดเข้าไปใหญ่ครับต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยถูกสร้างมาตั้งแต่ในปี สองห้าหนึ่งสาม นู่นแล้วนะครับเรียกว่าก่อนผมเกิดอีกครับตอนแรกเนี่ยเป็นถนนสองเลนนะครับสวนทางกันด้วยซ้ำนะฮะและตอนเปิดตัวใช้อย่างเป็นทางการนี่นะครับก็คือตอนปี สองห้าหนึ่งหก ครับและพอสร้างเสร็จนะครับก็ถือว่าย่นระยะการเดินทางได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าไปทางเพชรเกษมนี่นะครับเปลี่ยนมาทางนี้เนี่ยนะลดได้ถึง สี่สิบ กิโลครับก็ปกติคนจะไปเส้นเพชรเกษมกันนะครับแต่เส้นนี้ถือว่าเป็นเส้นที่ลัดเลาะนะครับวิ่งกันตรงๆถึงไวกว่าลดระยะทางไม่ต้องอ้อมค้อมครับและก็ซึ่งแน่นอนนะครับตามสไตล์ของการตัดถนนใหม่นี่นะฮะมันทำให้มีการเปิดหน้าดินค่อนข้างเยอะทำเลใหม่ๆดีๆเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับทำให้ความเจริญในพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าพุ่งอย่างก้าวกระโดดนะครับเขาเรียกว่าเป็นสองสมุทรครับก็คือสมุทรสาครและก็สมุทรสงครามนั่นเองนะครับซึ่งในปี สองห้าสามหนึ่ง นะครับมีนายคนหนึ่งชื่อคุณวันชาติลิ้มเจริญเนี่ยนะฮะเขาเป็นนักพัฒนาอสังหายุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะครับเขามีที่ดินกว่า ห้าร้อย ไร่นะครับบริเวณสี่แยกเอกชัยครับมาพัฒนาเป็นโครงการมหาชัยเมืองใหม่ฮะถ้าใครผ่านเนี่ยต้องเคยเห็นครับซึ่งโครงการนี้นะครับประกอบไปด้วยตลาดนะครับอาคารพาณิชย์นะบ้านเดี่ยวรวมถึงสวนน้ำด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปประมาณสามสิบกว่าปีเนี่ยถือว่าล้ำมากๆเลยครับและต่อมาในปี สองห้ ห้าสามสอง นะครับก็มีการก่อตั้งโรงพยาบาลมหาชัยครับเป็นอาคารสูงหกชั้นนะฮะก็คือแถวสี่แยกมหาชัยนั่นเลยฮะต้องบอกว่านี่คือโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกในจังหวัดเลยนะครับถือว่าทันสมัยที่สุดในยุคนั้นเลยครับปัจจุบันนะครับสี่แยกมหาชัยเนี่ยก็กลายเป็นทางแยกต่างระดับสมุทรสาครครับก็เรียกถนนพระรามสองทำให้เกิดโปรเจกต์ต่างๆนะมากมาย landlord เนี่ยต่างมาพัฒนาสิ่งทันสมัยในโซนนี้ครับและในปีต่อมาปี สองห้าสามสาม นะครับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยฮะทำการก่อตั้งนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครขึ้นมาครับบนพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่เลยทีเดียวก็เรียกว่ามาตามๆกันนะครับพอหน้าดินเปิด landlord เข้ามาสร้างโครงการนะครับก็มีนิคมอุตสาหกรรมมาเปิดก็เป็นแหล่งงานสำคัญเลยนะซึ่งเอาจริงๆถือว่าทำเลดีมากนะครับเพราะว่าเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกนะครับแล้วก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมด้วยลงใต้เองก็ง่ายนะครับอาหารทะเลโซนที่เป็นติดแม่น้ำเนี่ยก็มีด้วยครับปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นทำเลทองเลยนะเพราะว่าใกล้ท่าเรือคลองเตยครับและมีโรงงานเข้ามาตั้งกว่าหนึ่งร้อยสิบหกแห่งเลยฮะฟังจริงๆเนี่ยความเจริญมันค่อนข้างเยอะค่อนข้างแบบว่าก้าวกระโดดเลยนะครับแต่จำได้ไหมครับว่าตอนแรกที่สร้างถนนพระรามสองเนี่ยเป็นถนนสองเลนแบบสวนกันด้วยฮะคำถามคือมันจะไปอยู่ได้ยังไงถนนสองเลนกับความเจริญระดับนี้ถูกไหมครับก็เลยต้องว่าเพิ่มถนนด่วนฮะหรือพูดเป็นในๆว่าพระรามสองเนี่ยนะครับไม่ได้ถูกบ่นในเฉพาะวันนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมาสามสิบปีที่แล้วเนี่ยคนก็บ่นกันนะครับเรื่องของความคับแคบครับอีกทั้งเนี่ยมีความชำรุดอีกด้วยนะฮะในปีสองพันสามสิบสองเนี่ยก็มีการขยายถนนออกเป็นสี่ช่องจราจรนะครับหรือว่าสี่เลนนั่นเองนะตลอดแปดสิบสี่กิโลเมตรเลยครับโดยใช้ประมาณกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาทครับอีกทั้งยังทำตัวทางแยกต่างระดับเพื่อไม่ให้รถติดด้วยนะครับมีสี่แห่งด้วยกันนะได้แก่บางขุนเทียนสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็ทางวังมะนาวครับซึ่งก็ใช้เวลาประมาณห้าปีกว่าจะเสร็จนะครับก็คือในปีสองห้าสามเจ็ดนั่นเองในสมัยนั้นเนี่ยก็อาจจะคิดว่าถนนสี่เลนเนี่ยก็คงจะพอแล้วมั้งเพราะว่านิคมเองก็มาเท่านี้แต่ความจริงเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับในปีสองห้าสามเก้าเนี่ยนะครับกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะทำการก่อตั้งเมืองใหม่สารินซิตี้ครับมีขนาด ห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า ไร่ครับตอนนั้นเนี่ยมีการทุ่มโฆษณาหนังสือพิมพ์โทรทัศน์มหาศาลเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่เลยนะฮะและพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับของเมืองเมืองนี้เนี่ยฮะถูกแบ่งให้กลุ่มเจริญอักษรครับทำการก่อตั้งนิคมอุตสาหกรรมการพิมพ์และการบรรจุภัณฑ์ศิลป์สาครบนพื้นที่กว่า เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่หรือว่าเกือบพันไร่เลยนะฮะทำให้โซนโซนนี้เนี่ยครับกลายเป็นคลัสเตอร์นะครับอุตสาหกรรมการพิมพ์แห่งแรกในประเทศไทยเลยทีเดียวจำได้ไหมครับว่าตอนแรกนิคมอุตสาหกรรมมาพันกว่าไร่เนี่ยก็เรียกว่าติดแล้วนะครับอันนี้มาถึง หกพัน ไร่นะฮะถนนที่ตอนแรกว่าพอเนี่ยมันก็เริ่มที่จะไม่พอคนก็เริ่มบ่นนะก็เลยต้องทำการขยายถนนอีกครั้งหนึ่งครับต่อมาในปี สองห้าสามเก้า ถึง สองห้าสี่สาม เป็นการก่อสร้างครั้งที่สามนะครับคราวนี้เนี่ยนะฮะไม่เอาแน่นอนละขยายพีเป็น สิบสี่ เลนเลยครับเอาจริงๆถือว่าเป็นการก่อสร้างครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับโดยแบ่งออกเป็นทางหลักเนี่ยแปดเลนครับแล้วก็ทางขนานข้างเนี่ยสามเลนด้วยกันนะก็กะจะแบบว่าติดนักใช่ไหมเอาให้แบบลื่นเอาให้แบบ flow รถไม่ติดเลยนะครับแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับเพราะมีการก่อสร้างครั้งที่สี่ในปี สองห้าสี่สี่ ถึง สองห้าสี่หก นะครับขยายอีก สี่ เลนครับเป็น แปด เลนแล้วก็ สิบ เลนครับก็เรียกว่าทำให้การเดินทางนี่นะครับให้มัน flow ขึ้นนั่นเองนะฮะต่อจากนั้นในปี สองห้าสี่ห้า นะครับก็มี big name เจ้าใหม่เนี่ยเข้ามาในพื้นที่นี้เช่นเดียวกันก็คือทางเซ็นทรัลนั่นเองซึ่งกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยทำการก่อตั้งห้างเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองนะครับพื้นที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะ สอง แสนหนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะครับเอาจริงๆเนี่ยในปีสองห้าสี่ห้าถือว่านานมาแล้วเนี่ยแต่พื้นที่ขนาดนี้เนี่ยคือใหญ่มหาศาลนะครับและที่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อด้วยนะครับเป็นการเช่าที่ดินนะครับขนาดกว่า เก้าสิบหก ไร่ครับจากกลุ่มโรงพยาบาลบางปะกอกครับทำให้โซนโซนนี้นี่นะครับมีศูนย์การค้าชั้นนำอย่างเซ็นทรัลมาเปิดเนี่ยค่อนข้างฮิตเลยทีเดียวในสมัยนั้นครับแล้วเพื่อนๆคิดว่า big name คันนี้เข้ามาอีกแล้วเนี่ยนะครับถนนจะพอไหมคำตอบคือไม่พอนะครับต้องขยายอีกเป็นครั้งที่ห้าเลยฮะก็คือบางช่วงที่มันเป็นสี่เลนนะครับก็ขยายเป็น หกถึงแปด เลนนะครับในปี สองห้าสี่เก้า ถึง สองห้าห้าสอง ครับก็ขยายเป็นให้มันสอดคล้องกันนะฮะรองรับปริมาณรถจราจรที่เพิ่มขึ้นครับต่อมาในปี สองห้าห้าห้า นะครับทางอัสสัมชัญก่อตั้งตัวแคมปัสใหม่ก็คืออัสสัมชัญพระรามสองนั่นเองครับบนพื้นที่กว่า สองร้อยสามสิบ ไร่ฮะงบลงทุนกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทครับแล้วก็สุดท้ายในปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับหรือว่าประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็ได้ทำการปิดจ็อบถนนพระรามสองนะคือโครงการขยายเนี่ยก่อสร้างครั้งที่หกนะครับปี สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าหกสาม ครับเปลี่ยนจาก สิบ เลนเป็น สิบสี่ เลนนั่นเองนะครับตรงบริเวณแยกต่างระดับบางขุนเทียนกับทางแยกเอกชัยนั่นเองซึ่งสิริรวมอายุเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบ ปีอย่างที่เขาว่านะครับก็คนก็ใช้เส้นนี้เป็นเส้นหลักเลยนะครับเดินทางลงสู่ภาคใต้ traffic หนาแน่นกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คันครับอันนี้คือต่อวันนะฮะแต่ประเด็นคือพระรามสองเนี่ยไม่ใช่แค่ถนนเส้นเดียวนะครับยังมีโครงการคมนาคมอื่นๆที่มา support ด้วยนะครับถ้าเรามองแค่ถนนเนี่ยก็จะเห็นแค่พระรามสองใช่ไหมแต่เรามองภาพใหญ่มากขึ้นเนี่ยนะครับภาคใต้ประเทศเราเนี่ยถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะในขณะที่ภาคตะวันออกครับก็มีเรื่องของรถไฟฟ้าสามสนามบินนะครับ อี อี ซี นะครับแล้วก็เขตเศรษฐกิจพิเศษพัทยาชลบุรีอะไรแบบนี้เนี่ยภาคใต้ก็ต้องยอมรับว่าความเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับภาคตะวันออกสักเท่าไหร่นะครับแต่ดูเหมือนนะฮะโครงการพื้นฐานใหญ่ๆแบบมูลค่าหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยนะครับจะลงไปที่ภาคใต้ค่อนข้างเยอะครับอย่างเช่นตัวแลนบริดจ์นะครับที่จะมีทั้งตัวมอเตอร์เวย์ฮะมีตัวทางถนนหนทางนะครับมีทั้งรถไฟนะครับในการขนส่งสินค้าแล้วก็มีท่าเรือด้วยนะครับและไม่พอนะจะมีโซนอุตสาหกรรมเรื่องของน้ำมันคลังน้ำมันด้วยนะครับทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะมาเปิดคลังที่ใหญ่เทียบเท่าสิงคโปร์ที่ภาคใต้ของเรานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพอมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้านเศรษฐกิจขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับโครงสร้างพื้นฐานเช่นมอเตอร์เวย์ครับเป็นโครงการทางหลวงพิเศษเนี่ยก็ต้องเชื่อมนะครับระหว่างตรงข้างบนเนี่ยนะครับลงมาข้างล่างด้วยครับมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดนะครับก็คือนครปฐมปากท่อปากท่อชะอำมีทางยกระดับนะครับบางขุนเทียนมหาชัยแล้วก็ทางพิเศษพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตกนั่นเองครับอย่างเช่นมอเตอร์เวย์บางขุนเทียนบ้านแพ้วเฟสหนึ่งนี่นะฮะคืบหน้าไปแล้วกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับก็มีการคาดว่าจะเสร็จในปี สองห้าหกเจ็ด นั่นเองฮะดังนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าโครงการพวกนี้เสร็จเมื่อไหร่นี้นะครับภาคใต้เนี่ยฉลุยเลยฮะเรื่องของระบบโลจิสติกส์เรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมขับรถเนี่ย flow กันเลยนะครับถัดมาในฝั่งของตัวในเมืองนิดนึงนี่นะครับก็คือทางพิเศษพระรามสามดาวคะนองนะฮะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าเอาจริงๆนะครับในตัวพระนครเนี่ยนะก็มีความติดกันเยอะนะครับพอมีเรื่องของตัวแม่น้ำเจ้าพระยาขั้นกลางระหว่างสองฝั่งเนี่ยไปทางฝั่งธนเนี่ยนะครับการที่รถเนี่ยจะระบายออกจากข้างในก็ลำบากนะอันเนื่องมาจากว่าแหมต้องข้ามสะพานต้องมาเป็นคอขวดต่อแถวกันนะครับ ซึ่งทางประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ได้ทำการสร้างนะครับสะพานคู่ขนานพระรามเก้านะอันนี้เนี่ยก็ใช้เงินไม่น้อยนะครับทำสะพานหนึ่งนึกภาพเดียวมันต้องข้ามเจ้าพระยาเลยนะฮะก็เรียกว่าเล่นเป็นหลายพันล้านครับแต่ไม่พอนะครับตัวสะพานนี้ยังเชื่อมต่อทางพิเศษด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นเส้นแนวยาวออกจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็ยิงยาวถึงพระรามสองได้เลยครับก็เรียกว่าทำมาเพื่อระบายรถจากข้างในออกข้างนอกโดยถึงทำให้ข้างในเนี่ยครับลงใต้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับก็ไม่แน่ถ้าเส้นนี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้รถเนี่ยจะมีการคล่องตัวมากขึ้นและรถติดน้อยลงครับพอออกปุ๊บเนี่ยก็ต่อด้วยมอเตอร์เวย์เลยถูกไหมฮะอย่างที่บอกไปครับถึงชะอำเพชรบุรีเลยครับถ้าดูในฝั่งของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีบรรดา developer มาสร้างบ้านหรูแถวนี้เยอะเหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงตัวท็อปที่สุดเลยนะของในเครือของ Land and House เนี่ยก็มีแบรนด์ลัดดาวันมาเปิดตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับก็คือมีม้าฮะราคาไม่ต้องพูดถึงครับประมาณห้าสิบล้านขึ้นเลยฮะแต่ก็เป็นบ้านทรงประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบครับถ้าเป็นทรงลัดดาเนี่ยต้องบอกว่าส่วนกลางเนี่ยอลังการพื้นที่เยอะแล้วก็โครงการเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยนะครับหากดูตามแผนที่เนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับก็ใกล้ๆกับตัวโลตัสพระรามสองตรงนี้ฮะแล้วก็บิ๊กซีตรงนี้ครับก็เรียกว่าติดถนนเส้นหลักเลยนะฮะราคาที่ดินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับกระฉูดครับหรือว่าตัวที่ลองๆมาหน่อยเนี่ยก็ได้แก่ทาง Grandio นะครับของเครือของ Frasers ครับราคาประมาณ เกือบสิบล้านนะครับเก้าล้านประมาณนี้ครับหรือแบรนด์อนาสิรินะครับของทางแสนสิริเนี่ยก็มีตัวที่เล็กลงมาหน่อยนะครับเช่นตัวห้าล้านเจ็ดล้านอะไรแบบนี้ครับถ้าใครสนใจบ้านอย่างนี้ก็ลองไปตรวจสอบลอง survey ดูกันได้นะครับซึ่งทางนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทำเลที่มีอนาคตนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาเมาส์มอยมาเล่าให้ฟังตรงถนนพระรามสองแล้วก็ภาคใต้ของไทยเพียงเท่านี้นะครับงั้นขอบคุณทุกคนที่มาฟังจบนะถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครที่อยากฟังความรู้นะครับอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไม่มีความรู้เนี่ยอยากจะเอาเงินมาเก็บลงทุนหรือว่าใช้เครดิตในการกู้เนี่ยนะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับเน้นถือยาวถือได้ได้ cash flow นะครับแล้วก็ความเสี่ยงต่ำๆเนี่ยนะฮะมีคนเช่าอย่างต่อเนื่อง cash flow เป็นบวกเนี่ยก็ติดตามสัมมนานี้ได้นะที่ ไลน์ แอดคาร่านี่ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้านะครับสุดท้ายทีด้านขวาก็เลยก่อนครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ